จะเป็นยังไงถ้าในบ้านมีชินจังสองคนตอนหนึ่งขณะที่ชินจังกำลังเล่นซนมิเซก็เดินมาดูชินจังก็เถียงกลับทันควันพร้อมกับบอกว่าตัวเองในกระจกจะต้องชอบแน่ๆเพราะได้เห็นก้นอันนุ่มนิ่มของเขามิเซก็เลยแกล้งว่าชินจังในกระจกคงเป็นเด็กดีกว่าตัวจริงแน่นอนชินจังก็เถียงกลับมาว่าไม่มีทางมิเซก็เลยใช้ให้ไปถอนหญ้าแต่เจ้าตัวก็วิ่งหนีทันทีทว่าตอนที่มิเซกำลังหันกลับมาก็เห็นชินจังกำลังนั่งถอนหญ้าอย่างเงียบๆผ่านไปสักพักชินจังอีกคนก็กลับมาที่บ้านมิเซก็บอกว่ามีของว่างวางอยู่บนโต๊ะและพอชินจังล้างมือเพื่อที่จะกลับมากินของทุกอย่างมันก็หายไปชินจังจึงบอกมิเซว่ายังไม่ได้กินมิเซพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มโมโหหน่อยๆและบอกว่าชินจังกินไปแล้วและเพราะช่วยถอนหญ้าให้จึงได้ของว่างชินจังก็รีบวิ่งไปดูที่ระเบียงปรากฏว่าหญ้าถูกถอนออกหมดแล้วต่อมามิเซก็ใช้ชินจังให้ไปซื้อหัวหอมด้วยความที่ไม่ชอบกินชินจังก็เลยหนีไปเล่นอีกครั้งแต่ทว่ากลับมีเสียงอีกคนตอบรับและออกไปซื้อของให้เย็นพอชินจังกลับมาที่บ้านก็เจอพี่นานาโกะเธอกำลังจะกลับและได้บอกว่าเพิ่งจะกินเค้กกับเขาเมื่อสักครู่นี้เองชินจังก็รีบวิ่งไปดูในครัวและเค้กมันก็เหลือเพียงแค่ซากเท่านั้นเมื่อเขาหันกลับไปดูที่ประตูชินจังก็เห็นตัวเองอีกคนที่กำลังหัวเราะก่อนจะวิ่งหายเข้าไปในกระจกชินจังโมโหมากจึงขีดเขียนกระจกมิซาเอะก็เดินมาต่อว่าเขาก็คิดได้ว่าข้างในก็ต้องมีแม่ที่น่ากลัวเหมือนกันยั่วให้มิซาเอะโมโหเพื่อให้ชินจังในกระจกโดนลงโทษ
ใน แต่ ชิน แต่ ผ่าน ชิน มิ ชิน ชิน และ แต่ ตก แต่ ชิน และ จึง